ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หยวนชิงหลิงหัวเราะจนในดวงตาราวกับมีสุราชั้นเลิศอยู่เต็มไปหมดเอื้อมเข้าไปขบริมฝีปากเขาเบาๆบางทีเรื่องเงียบๆที่เจ้าคิดข้าอาจช่วยได้นะ ไม่ได้ท่านย่าบอกว่า ข้าก็เป็นหมอเหมือนกัน อีกอย่างใครจะรู้ร่างกายของข้าได้ดีกว่าข้าอีก จริงหรือ หยวนชิงหลิงคลอเคลียอยู่ข้างใบหูเขาแล้วปล่อยลมหวานออกมาจริงสิ ในตาอยู่เหวินเฮ้าลึกโพรงคล้องเอวนางแล้วกดลงไปประทับริมฝีปากลมหายใจกระชั้นเล็กน้อยยังจะอาบน้ำอะไรอีกไม่ไปแล้ว เมื่อโบกแขนเสื้อยาวไปก็พัดเทียนให้ดับน้ำตาเทียนหยดลงเชิงเทียนพอดีราวกับอัดแน่นช่วงเวลาแห่งความสวยงาม ผ่านไปนานก็ได้ยินเสียงคนในมุ้งเอ่ยไม่ว่าข้าอยากมีลูกสาวสักแค่ไหน ก็รับความทรมานพวกนี้ไม่ไหวตั้งหลายเดือนจะตายอยู่แล้ว ได้ไม่มีแล้วหยวนชิงหลิงก็รู้สึกว่าลูกห้าคนเหลือบากว่าแรงหากยังมีอีก ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ท้องแต่อยู่ที่ในท้องมีกี่คนต่างหาก ดังนั้นจะเสี่ยงง่ายๆไม่ได้ ไม่ได้จริงๆก็เก็บลูกสาวมาเลี้ยงก็ได้อยู่เหวินเฮารู้สึกว่าชีวิตต้องมีลูกสาวสักคนถึงจะสมบูรณ์แต่ในเมื่อคลอดไม่ได้เช่นนั้นเก็บมาเลี้ยงก็ได้นี่ เก็บมีเด็กให้เก็บที่ไหนกันหยวนชิงหลิงหัวเราะเขา เก็บไม่ได้ก็แย่งมาสักคนดูแล้วดวงของน้องเจ็ดต้องเป็นดวงพ่อตาแน่คนต่อไปก็คงเป็นลูกสาวอีก เขาจะเอาลูกสาวเยอะแยะไปทำไมกันให้ข้าสักคนเถอะอยู่เหวินเฮาพูดอย่างเอาแต่ใจ หยวนชิงหลิงหนุนอยู่ที่ไหล่เขางั้นเจ้ายังมีลูกชายห้าคนเลยต้องแบ่งไปหน่อยไหมล่ะ ใครจะเอาก็เอาไปสิจะไม่หวงเด็ดขาดพออยู่เหวินเฮานึกถึงเรื่องที่ทางหยวนหนีออกจากบ้านแล้วก็ถอนหายใจสอนเด็กนี่ยากจริงๆคลอดมันเป็นแค่เรื่องช่วงหนึ่งแต่คลอดมาแล้วสิถึงเรียกว่าทรมาน หยวนชิงหลิงตีเขาทีหนึ่งเจ้าจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเดียวก็งกอีกแล้ว เรื่องเจ้าแฝดมันยังไงกันแน่ทำไมไปห้องทรงอักษรเองล่ะอยู่เหวินเฮายังติดใจกับเรื่องนี้ ไม่รู้สิพอหยวนชิงหลิงคิดถึงเรื่องนี้แล้วก็วาวุ่นดูพวกเขาสองคนเหมือนจะเก่งกว่าพี่ๆทั้งสามอีก ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีหรือร้ายกันนะ เจ้าหยวนอีกหน่อยถ้าคุมพวกเขาไม่อยู่จะทำไงดีเจ้าห้าเครียดจัดคนเป็นพ่อยังไม่เก่งเท่าลูกต่อไปจะสั่งสอนอย่างไรตอนนี้ยังเด็กไม่รู้ความยังตั้นหน้าได้ต่อไปถ้าเกิดมีบุคลิกแล้วจะตั้นหน้าไม่ได้อีกพอคิดถึงคำพูดคุยโม้ที่ซาลาเปาเคยพูดแล้วเขาก็ร้อนรนขึ้นมาทันที ตอนนี้ยังสามขวบไม่เต็มก็คิดแล้วว่าต่อไปรอเขาแก่จะจัดการเขา พวกอกตัญญูไม่รู้จักสำนึกบุญคุณพวกนี้นี่พี่หญิงซิ่วยังรู้จักกับดีกู้ซือรู้จักห่วงหาพ่อ กู้ซือกับน้องเจ็ดเด็กเท่าสองคนนี้มีบุญจริงๆสองสามีภรรยาสบตากันทีหนึ่งครั้นแล้วอยู่เหวินเฮาก็นึกถึงเรื่องฮูหยินเหยาขึ้นมาเอ่ยเจ้าต้องไปพูดกับทางฮูหยินเหยาหน่อยนะเรื่องที่เกิดในวังคืนนี้ต้องแพร่ไปถึงหูนางแน่อย่าให้เป็นเรื่องใหญ่จะดี นางมีวุฒิทางอารมณ์น่าถึงจะรู้ก็เก็บอารมณ์ได้หยวนชิงหลิงกล่าว เก็บน่าเก็บได้แต่จะเก็บไว้ในอกมันก็ไม่ดี หยวนชิงหลิงคิดแล้วก็เห็นด้วยท่าทางเหล่านั้นในวังตอนนี้เรื่องยังไม่ทันส่งผลกระทบก็คัดค้านกันแล้วช่างน่าเสียใจจริงๆเจ้าห้าถ้าฮูหยินเหยาจะหาใครสักคนจริงๆเจ้าว่าเสด็จพ่อกับไท่ซ่างหวงจะเห็นด้วยไหม หยวนชิงหลิงถาม อยู่เหวินเฮาตอบพวกเขาไม่สนใจแน่ แต่จะยินดีหรือไม่นี่ก็พูดยาก หยวนชิงหลิงคิดไม่สนใจก็คงไม่ได้ด้วยท่าทีหวงกุ้ยเฟยในคืนนี้ถ้าฮ่องเต้ไม่ยืนยันชัดเจนหวงกุ้ยเฟยต้องคัดค้านแน่ ตอนแรกหยวนชิงหลิงนึกว่าไม่ต้องคิดมากเพราะเรื่องนี้ยังไม่เกิดแต่ด้วยระดับความยุ่งยากของหลงเยเว่ถ้าหุยเทียนไม่ได้รักมั่นนางต้องทำทุกวิถีทางแยกพวกเขาทั้งสองออกแน่หากเรื่องนี้เป็นจริงก็ต้องเป็นปัญหาในไม่ช้า อยู่เหวินเฮาง่วงแล้วพูดงัวเงียนอนเถอะ หยวนชิงหลิงรับคำหาท่าสบายในอ้อมกอดเขาแล้วหลับตาลง วันรุ่งขึ้นหยวนชิงหลิงก็ไปเยี่ยมเยียนฮูหยินเหยาและเป็นเช่นนั้นจริงๆเรื่องนี้แพร่มาถึงหูนางแล้วแถมคนที่พูดนั้นหาใช่ใครอื่นแต่เป็นเมิ่งซิง เมิ่งซิงไม่ได้กลับตระกูลถงแต่เฝ้าฮูหยินเหยาไม่ให้ชายอื่นเข้ามา เมื่อเมิ่งซิงอยู่ด้วยหยวนชิงหลิงก็พูดอะไรมากไม่ได้แต่กลับเป็นฮูหยินเหยาหัวเราะขึ้นแทนทำไมตอนนี้ยังต้องให้พวกเจ้ามากังวลเรื่องคู่ครองข้าอีกล่ะ แค่ข่าวลือซุบซิบไม่ต้องใส่ใจไปหยวนชิงหลิงได้แต่พูดอย่างนี้ เรื่องพวกนี้หากข้ายังเก็บมาใส่ใจอีกมิต้องไปตายแล้วหรือ ฮูหยินเหยาเรียกเจ้าสุนัขน้อยเข้ามาแล้วอุ้มขึ้นหยอกเล่น งั้นก็ดีหยวนชิงหลิงเห็นท่าทางนางแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่น่ากังวลเลย อยู่เหวินจุนไม่มาหาเรื่องท่านแล้วใช่ไหมหยวนชิงหลิงถาม เปล่าแต่ถึงมาข้าก็ไม่กลัวฮูหยินเหยาพูดเรียบ ทำไมไม่บอกข้าว่าเขามาหาเรื่องท่านล่ะ ฮูหยินเหยามองนางแล้วจู่ๆก็รู้สึกแปลกใจทำไมตอนนี้พวกเจ้าทุกคนต้องพูดว่าจะปกป้องข้าด้วยล่ะถึงข้าจะไม่ใช่พระชายาแต่ก็ปกป้องตัวเองได้พวกเจ้าไม่เชื่อข้าขนาดนี้เชียวหรือเขายังไม่ได้บีบคั้นข้าจนเกินไป เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นจริง เขาจะแค่มือหักข้างเดียวหรือ นั่นสิข้าลืมความเก่งของท่านไปเลยหยวนชิงหลิงก็หัวเราะขึ้นด้วยพักหนึ่งแล้วก็เอ่ยแต่ทุกคนไม่ได้ดูถูกท่านนะแค่รู้สึกว่าท่านอยู่นี่ตัวคนเดียวหากเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็ไม่รู้ที่หลงเยเว่ให้หุยเทียนมาคุ้มครองท่านก็เป็นความคิดที่ดีไม่มีเจตนาอื่นท่านอย่าได้ใส่ใจเลยรับความปรารถนาดีของหลงเยเว่ก็พอ ข้าก็ไม่ใช่คนไม่รู้จักดีชอบรู้แล้วล่ะในตาฮูหยินเหยาเรียบเรียบยิ้มเล็กน้อย ซาลาเปาบอกเล่าสภาพการเจ้าแฝดกับฟางหวูจากนั้นฟางหวูก็ให้ซาลาเปาบอกกับหยวนชิงหลิง ว่าตรวจสอบสถานการณ์ของแฝดทั้งสองไม่ได้เพราะตอนที่นางกำลังตั้งครรภ์อยู่เซลล์สมองนางแตกออกแล้วเกิดใหม่ไม่หยุดจะเกิดผลพวงอะไรก็ไม่รู้นอกเสียจากส่งพวกเขาไปตรวจสอบ หยวนชิงหลิงให้ซาลาเปาถามเรื่องลิงด้วยเหมือนกันเพราะนางตะหงิดความคิดหนึ่งในใจหงเย่อาจเป็นลิงตัวนั้นนั่นแหละแต่ฟางหวูบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าหงเย่ถูกลิงควบคุมจิตหรือไม่ก็ง่ายมากเด็กๆมองออกได้ถ้าจิตถูกควบคุมเช่นนั้นต้องมีการเชื่อมต่อระหว่างประจุไฟฟ้าสมองกับคลื่นแม่เหล็กแน่เด็กๆเห็นส่องแสงจากจุดเชื่อมต่อได้ ก่อนหน้านี้เด็กๆก็เคยพบหงเย่มาก่อน ดังนั้นหยวนชิงหลิงจึงถามพวกเขาว่าเห็นหรือเปล่าแต่พวกเขาบอกว่าไม่ได้สังเกตดูท่านอาชุดแดง จนปัญญาเพื่อให้เด็กๆดูอีกครั้งหยวนชิงหลิงจึงได้แต่เชิญหงเย่มาที่จวนอีก ครั้งนี้อยู่เหวินเฮาไม่อยากหลบแล้วเขาจะอยู่ต้อนรับหงเย่ด้วยตัวเองเขาคิดว่ายิ่งขยาดก็ยิ่งได้ใจถือดีอย่างไร พอถึงช่วงกลางวันร่างชุดแดงพลิ้วก็ปรากฏขึ้นราวกับเทพจุติจากสวรรค์ใบหน้างดงามราวกับเหนือกว่าแต่ก่อนแต่ หากมองดูดีๆแล้วความงามนั้นอาจเป็นเพราะการขับของอโชวันนี้อโชอัปลักษณ์เป็นพิเศษรอยกระกระจายทั่วใบหน้าอย่างกับมีมดไต่อยู่บนนั้น มันเอ๋อนำพวกเขาเข้ามาหยวนชิงหลิงจูงมือซาลาเปารออยู่ที่ระเบียงทางเดินเมื่อซาลาเปาเห็นเขาแล้วก็พูดไม่ใช่ไม่มีแสง อยู่เหวินเฮายินอยู่ข้างหลังคิดไม่ถึงว่าจะดูไวขนาดนี้สมกับเป็นลูกชายเขาเมื่อนั้นจึงพูดกับหยวนชิงหลิงเรียบๆที่จริงถ้าไม่ใช่เพราะเสียมารยาท ตอนนี้ก็ไล่เขาออกไปได้แล้ว ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่จริงตอนแรกหยวนชิงหลิงแค่คาดเดาไปอย่างนั้นแต่คิดว่าในเมื่อมีความคิดอย่างนี้แล้วก็พิสูจน์เสียหากหงเย่ไม่ใช่ลิงเช่นนั้นนางก็จะสบายใจอีกหน่อย หงเย่ยืนอยู่ด้านล่างบันไดสบตากับหยวนชิงฮิงทีหนึ่งจากนั้นอยู่เหวินเฮาก็เดินไปอยู่ข้างหยวนชิงหลิงสีหน้าไม่ค่อยดีทว่าพอเขาเห็นกระบี่ดำสนิทที่อโชถืออยู่ในมือใบหน้าแข็งเย็นชาของเขาก็เค้นรอยยิ้มออกมาเดินขึ้นหน้าไปคารวะหงเย่ยิ้มพูดคุณชายมาแต่ตัวพอแล้วยังเอาของขวัญอะไรมาอีก มารบกวนองค์รัชทายาทจะมามือเปล่าได้อย่างไรพะยะค่ะ หงเย่มยิ้ม ในเมื่อคุณชายมีน้ำใจเช่นนี้ข้าก็ไม่ขอเกรงใจแล้วนะครั้นแล้วอยู่เหวินเฮาก็รับกระบี่จากอโชมาแล้วโยนขึ้นบนอากาศปลอกกระบี่ลอยออกแสงเย็นเฉียบเป็นประกายทว่าในตาเขากลับนิ่งลึก หยวนชิงหลิงมองอยู่เหวินเฮาอยู่เหวินเฮาระแวดระวังหงเย่มากแต่สามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาอย่างนี้ได้ดูท่ากระบี่เล่มนี้ต้องพิเศษแน่ เป็นจริงดังนั้นพออยู่เหวินเฮาเก็บกระบี่แล้วก็เอ่ยถามได้มาจากหนานเจียงหรือ ใช่พะยะค่ะหงเย่มเขารอยยิ้มไม่เสื่อมคลายพระองค์น่าจะทราบว่ากระบี่เล่มนี้เป็นของผู้ใด ของอองหนานเจียงเห็นว่าหลังจากเขาสิ้นแล้วกระบี่นิลการก็หายสาบสูญที่แท้ก็มาอยู่ในมือคุณชายนี่เอง ไม่ทราบคุณชายได้มาจากที่ไหนหรืออยู่เหวินเฮากุมกระบี่กระบี่เล่มนี้เหมือนเบาหวิวแต่ที่จริงแล้วหนักมาก บิดาหม่อมฉันให้มาพะยะค่ะหงเย่พูดอย่างมีความคิด อยู่เหวินเฮาจ้องเขาแล้วรอยยิ้มเมื่อครู่ก็หายไปแล้วที่แท้ก็หงเล่ หงเย่ยิ้มบางทว่าในตากลับเย็นชืดพยัคฆ์หลายๆเรื่องเมื่อเปิดออกแล้วก็จะมีคนพูดว่าที่แท้ก็เป็นเขาเขาเก่งจริง เดิมเจียงเป่ยก็เขตที่เขาควบคุมอยู่ แล้วทำไมเอากระบี่เล่มนี้มาให้ข้า อยู่เหวินเฮ่าถามขึ้น ส่งคืนเจ้าของหาเย่กล่าว ในตาอยู่เหวินเฮ่าแวบแสงถูกต้องส่งคืนเจ้าของอ๋องหนานเจียงเป็นคนของราชสำนักกระบี่ของเขาก็ควรส่งมอบให้ราชสำนัก ทรงกล่าวเช่นนี้ก็มีเหตุผล แม้ทั้งสองเหมือนกำลังพูดปริศนากันอยู่แต่หยวนชิงหลิงก็ฟังออกกระบี่เล่มนี้เป็นของอ๋องหนานเจียงหลังจากอ๋องหนานเจียงสิ้นแล้วกระบี่ก็ถูกลักเอาไปและคนที่เอากระบี่ของเขาไปก็เป็นไปได้มากว่าจะเป็นฆาตกร ดังนั้นหงเล่จึงเป็นไปได้ว่าจะเป็นฆาตกรวังหาอ๋องหนานเจียง และเวลานี้การที่หงเย่ทำกระบี่มาบอกว่าส่งคืนเจ้าของนั่นก็เป็นการบอกเป็นในว่าทายาทของอ๋องหนานเจียงอยู่ที่จวนอ๋องฉู่ นี่อาจเป็นการหยั่งเชิงแต่ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นจริง เขารู้ฐานะของหมันเอ๋อ หยวนชิงหลิงมองอยู่เหวินเฮ่าด้วยความกังวลอยู่เหวินเฮ่าจึงพูดกับนางเจ้ากลับไปดูเจ้าแฝดเถอะข้าจะอยู่คุยกับคุณชายนิดหน่อย หยวนชิงหลิงพยักหน้าได้จากนั้นก็ย่อคำนับให้หงเย่เชิญคุณชายตามสบายข้าขอตัวก่อน พระชายาหงเย่เรียกนางดวงตานิ่งสงบ จวินจู่จิ้งเหอฝากคำพูดให้กระหม่อมบอกกับท่านพะยะค่ะ หยวนชิงหลิงประหลาดใจจิ้งเหอนางอยู่ที่ไหนทำไมถึงให้ท่านมาบอกแล้วบอกอะไร หงเย่ยิ้มก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรพะยะค่ะแค่ให้กระหม่อมบอกว่านางคิดถึงคนที่อยู่เมืองหลวงหวังว่าชาตินี้จะมีโอกาสได้พบอีก หยวนชิงหลิงชะงักหมายความว่าอะไรอะไรคือหวังว่าชาตินี้จะมีโอกาสได้พบอีกเจ้าจับนางไปใช่ไหม หงเย่หัวเราะกระหม่อมจะจับจวินจู่ได้ยังไงพะยะค่ะคนที่มีความแค้นกับนางไม่ใช่กระหม่อมสักหน่อย หยวนชิงหลิงจับมือเจ้าห้าเดินขึ้นหน้าบี้ถามหงเย่คนเจียงเป่ยจับนางเพราะกู้จือ หงเย่ทำตัวผ่อนคลายหาทราบไม่พะยะค่ะ เจ้า หยวนชิงหลิงร้อนใจกำลังจะถามอยู่เหวินเฮ่าก็กุมมือนางไว้แล้วกระซิบ เจ้ากลับไปก่อนข้าจะคุยกับคุณชายสักหน่อย หยวนชิงหลิงใจระส่ำแต่เมื่อเห็นในตาหนักแน่นของเจ้าห้าแล้วนางก็พยักหน้าปกติเจ้าห้ามักอารมณ์ร้อนแต่หากเป็นเรื่องใหญ่เขาก็หนักแน่นเชื่อถือได้ นางหันหลังพาซาลาเปากลับไปกลั้นความตกใจไม่ได้วิถีแห่งคนเจียงเป่ยโหดเหี้ยมนักจิ้งเหอจะตกไปอยู่ในมือคนพวกนี้ไม่ได้เด็ดขาด อยู่เหวินเฮ่าเชิญหงเย่ามานั่งยกน้ำชาจากนั้นอยู่เหวินเฮ่าก็เอ่ยจิ้งเหออยู่เจียงเป่ยหรือ พะยะค่ะครั้งนี้หงเย่ไม่ปกปิดอีก กล่าว มีอันตรายไหมอยู่เหวินเฮ่าถามเสียงหนัก หงเย่มองทางอโชอโชจึงพูดเสียงเย็นยะเยือกตอนนี้ยังไม่มีแต่ก็พูดยากว่าคนเจียงเป่ยจะเผานางแก้แค้นให้สาวหมอผีหรือไม่ ตอนนี้คุณชายยังปรามไว้อยู่ อยู่เหวินเฮ่าหันหลังมามองจะช่วยยังไง หงเย่กล่าวอย่างคิดหนักคนเจียงเป่ยนิสัยป่าเถื่อนขาดการอบรม อยู่เหวินเฮ่าพูดเสียงเย็นคนเจียงเป่ยไม่ยอมสวามิภักดิ์กับคุณชาย ฉะนั้นจึงอยากยืมมือข้าสั่งสอนพวกเขาให้พวกเขาภักดีด้วย จะตรัสอย่างนั้นก็ได้พะยะค่ะหงเย่กางมือออกจนใจเล็กน้อย พระองค์ก็ทราบกระหม่อมไร้อาวุธจะควบคุมคนเจียงเป่ยพวกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย หากไม่ทำให้พวกเขากลัวให้พวกเขารู้ว่าหลบอยู่ในป่าเขาก็ใช่จะปลอดภัยแล้ว อยู่เหวินเฮาพูดเรียบงั้นกระดานลูกคิดเจ้าก็คิดผิดแล้วข้าไม่ส่งทหารไปเพื่อจิ้งเหอหรอก ครั้นแล้วหงเย่ก็พูดอย่างหนักใจนั่นสิพะยะค่ะส่งทหารไปเพื่อผู้หญิงจะอธิบายกับขุนนางบุญบู้ในราชสำนักยังไงเพราะงั้นวันนี้กระหม่อมถึงได้นำกระบี่ของอ๋องหนานเจียงมา หากแก้แค้นเพื่ออ๋องหนานเจียงหลับพะยะค่ะ เหตุผลนี้เพียงพอหรือไม่ คุณชายไม่ธรรมดาจริงๆอยู่เหวินเฮาพูดถักถาง หงเย่จงพูดอย่างจนใจช่วยไม่ได้นี่พะยะค่ะในมือไร้ทหารก็เลยได้แต่คิดอุบายต่ำช้าเช่นนี้ โชคดีที่หลายปีมานี้ก็ราบรื่นไปหมด เพียงแต่ผิดต่อพระองค์เท่านั้นพระองค์เดิมคงคิดจะต่อกรกับหนานเจียงแบบที่ไม่ใช้ทหารโรมรันแต่ให้เจียงเป่ยกับหนานเจียงต่อสู้กันเองแล้วฉวยโอกาสได้รับผลประโยชน์หากตอนนี้ส่งทหารไปแผนการก็จะเสียเปล่าทั้งราชสำนักต้องใช้เงินมหาศาลอีก อยู่เหวินเฮาหัวเราะเย็นนั่นสิอะไรก็ถูกคุณชายคาดเดาไว้หมด แต่ถึงข้าส่งทหารไปก็ไม่แน่ว่าจะยึดหนานเจียงได้ เช่นนั้นคุณชายยึดเจียงเป่ยไปก็ไร้ประโยชน์ไม่เท่ากับบีบให้คุณชายเข้าทางตันหรือ หงเย่หัวเราะเล็กน้อยได้แต่ถึงเวลาค่อยคิดแล้วล่ะพะยะค่ะกระหม่อมดวงดีมาตลอด รอดมาได้ทุกครั้ง อยู่เหวินเฮามองเขาหัวเราะเย็นแล้วอยู่ๆก็เก็บรอยยิ้มพูดเสียงเบาไสหัวไป หงเย่หัวเราะพลางลุกขึ้นยินดีที่ได้ร่วมมือกันนะพะยะค่ะ เจ้าช่างน่าชังจริงๆอยู่เหวินเฮาพูดอย่างเดือดดาล หงเยกมือขึ้นคารวะยิ้มจนดวงตาคิ้วโค้งงอกลับกันกระหม่อมชื่นชมพระองค์มากเลย แต่แน่นอนว่าชื่นชมพระชายามากกว่า อยู่เหวินเฮาเคลี้ยงจอกชาไปแต่ถูกเย่หงรับไว้ได้น้ำสักหยดก็ไม่กระเด็นเขาแหงนหน้าดื่มอึกหนึ่งโยนกลับทางเดิมแล้วหมุนตัวจากไป อยู่เหวินเฮากำลังเซ็งอยู่คิดไม่ถึงว่าเขาจะโยนจอกกลับมาไม่ทันระวังจึงกระแทกใส่ศีรษะน้ำกระเด็นเต็มหน้าโมโหจนตัวสั่นอยากฆ่าชายชั่วหงเย่เสียตอนนี้ พอสวีอีที่อยู่ปากประตูเห็นท่าทางดูไม่ได้ของอยู่เหวินเฮาก็หลุดหัวเราะอยู่เหวินเฮาถลึงตาจ้องเขาแล้วพูดด้วยความโมโหสวีอีไม่อยากได้ฟันแล้วใช่ไหม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ